สวัสดีค่ะ และตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับรายการพาไปไหนอีกแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาอยู่ที่เขาหลักนั่นเอง ทุกคนก็รู้ใช่ไหมคะว่าที่นี่คือภาคใต้ แต่ตอนนี้ร้านที่เราอยู่เนี่ยเป็นร้านอาหารอีสานแล้วก็มีซีฟู้ดด้วยอะ แล้วทำไมถึงมีร้านอาหารอีสานแบบเลิศๆอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราจะต้องเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า แล้วก็ไปดูว่ามีเมนูอะไรน่าสนใจกันค่ะ ไปค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้านแซ่บนัวซีฟู้ดที่เขาหลักค่ะ ซึ่งเมนูต่างๆ มากมายข้างหน้าเราเนี่ยก็คือแบบ the best มาก แต่เราก็ยังไม่รู้ใช่ไหมว่าแต่ละเมนูที่เขาคัดสรรมาเนี่ยมีความพิเศษยังไง เดี๋ยวเราก็จะพาทุกคนไปพบกับแขกรับเชิญคนพิเศษนะคะ ไปกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ อันนี้คุณพี่อะไรเอ่ย
นิวค่ะ
พี่มิวเป็นเจ้าของร้านแซ่บนัว ไหนคุณพี่ลองเล่าที่มาที่ไปของร้านให้เราฟังหน่อยได้ไหมคะ
ร้านนี้เปิดได้1 ปีแล้วนะคะ
1 ปี
ค่ะ1 ปีเดือนที่แล้วค่ะเปิดช่วงโควิดค่ะ
กล้ามากเปิดช่วงโควิดแล้วกระแสตอบรับ feedback เป็นไงบ้างคะ
ตอนแรกเราก็ไม่ได้คาดหวังว่าลูกค้าจะเยอะขนาดนี้ค่ะแต่พอเปิดผ่านมา1 ปีก็คือประทับใจมากก็คือลูกค้ายอดเกินคาด
แสดงว่าขายดีขายดี
ค่ะ ก็คือเมนูที่แนะนำวันนี้ก็คือเป็นเมนูของทางร้านที่ลูกค้ามาทุกโต๊ะต้องสั่งค่ะ
ก็คือทั้งหมดนี้เลย
ใช่ค่ะ
ต้องสั่งโต๊ะไหนไม่สั่งก็คือเอา
ต้อง ค่ะ
ไม่เลิศ
พลาดเลยค่ะก็คือมาไม่ถึงแซ่บนัว
แล้วเนี่ยมันมีจุดเด่นยังไงบ้างคะอาหารของที่นี่
ก็คืออาหารของเรานะคะซีฟู้ดทุกอย่างนะคะคือเราคัดสรรวัตถุดิบเองนะคะสดใหม่ทุกอย่าง
เมื่อกี้แอบเข้าไปดูในครัวมาทุกอย่างก็คืออย่างพริก
ค่ะ
กระเทียมก็ทำสดไม่ค้างคืน
ก็คือใช่ค่ะสินค้าทุกจานนะคะ เราจะทำใหม่จานต่อจานนะคะ
ทุกวัน
ใช่ค่ะ
ไม่มีค้างไม่มีอะไรเลย
ไม่ค่ะ
ไหนเมนูแนะนำที่คุณพี่มองว่าแบบ ต้อง
ก็คือถ้ามาแซ่บนัวนะคะถ้าเป็นตัวเอกของที่ร้านนะคะก็คือกุ้งล็อบสเตอร์อบชีสนะคะ
ของที่ร้าน อ๋อข้างหน้านี้ เอามันเป็นร้านอาหารอีสานกับซีฟู้ดนะคุณพี่แต่อันนี้มันแบบ ออกแนวแบบอาหารตะวันตกนิดนึง
ค่ะค่ะ ก็คือ ส่วนตัวนะคะก็เหมือนล็อบสเตอร์เนี่ย คือคนไทยจะเข้าถึงราคาล็อบสเตอร์ยาก
ยาก
ใช่
ราคามันสูง
โรงแรมใช่ค่ะส่วนมากจะเป็นของโรงแรมทำแล้วก็เลย คืออยากให้คนไทยได้ทาน
จับต้องได้ ก็เลยกลายมาเป็นเมนูนี้ ต่อมาค่ะร้านแซ่บๆก็ต้องมีเมนูแซ่บๆขอสักเมนูหนึ่งค่ะ
เมนูยำแซ่บนัวนะคะ
ยำแซ่บนัวอันนี้นะคะมันเป็นที่มาที่ไปยังไงคะ
ยำแซ่บนัวนี่ก็คือทุกอย่างจะมีซีฟู้ดในนี้นะคะจะมีกุ้งหมึกหอย
กุ้งหอยปูปลาหมึกครบ
ใช่ ค่ะแล้วก็มีหมูยอไข่แดงเค็มเพิ่มเข้ามา แล้วน้ำยำก็คือเป็นสูตรของทางร้านค่ะ
สูตรลับที่นี่ที่เดียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ก็แซ่บนัวชื่อเดียวกับชื่อร้านเลย
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะได้ข่าวว่าที่นี่มี product ที่แบบสินค้าที่ทางร้านทำเองด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะใช่ค่ะ
คืออะไรเอ่ย
ก็คือกะปิแล้วก็พริกแกง
อ๋อจะเป็นทางด้านนี้ใช่ไหมคะพิเศษยังไงคะคุณพี่
อันนี้ก็คือที่ร้านก็คือจะเป็นเครื่องแกงแบบเข้มข้นนะคะแล้วก็ไม่มีวัตถุดิบกันเสีย
ไปถึงสามารถทำอาหารได้เลยพร้อม
ใช่ค่ะ พร้อมค่ะพร้อมค่ะ
ทำอาหารเลย อยากให้คุณพี่ช่วยฝากร้านนิดนึงค่ะ
แซ่บนัวนะคะยินดีต้อนรับลูกค้าทุกท่านนะคะเราหวังว่าทุกท่านนะคะจะประทับใจนะคะที่มาที่ร้านแซ่บนัวค่ะ
ค่ะงั้นเดี๋ยวจะประทับใจมากน้อยแค่ไหนต้องขอตัวไปชิมแล้วค่ะคุณพี่เอาวันนี้